ฟังการแถลงข่าวของอีกท่านหนึ่งนะครับคุณประพันธ์คูณมีก็พูดถึงเรื่องของกรณีคนไทยทั้ง7คนด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ตำหนิท่าทีการทำงานของนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะประเด็นที่ไปยอมรับกระบวนการยุติธรรมของกัมพูชามาตั้งแต่ต้นนะครับคุณประพันธ์นั้นบอกว่าเป็นการใช้วิธีการทำงานที่ผิดถึงแม้ว่าจะบอกว่าใช้วิธีการทางการทูตก็ตามเพราะว่าไม่มีรัฐบาลไหนหรือว่านายกรัฐมนตรีคนไหนที่จะมีสิทธิ์ส่งคนไทยให้ไปขึ้นศาลกัมพูชาใช่ไหมครับในพื้นที่ของตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีจะต้องทำก็คือจะต้องย้ำว่าพื้นที่ที่คนไทยทั้ง7คนนั้นถูกจับกุมอยู่ในดินแดนของประเทศไทยแต่ว่าขณะนี้รัฐบาลทำอะไรรัฐบาลกลับ มีการจัดฉากออกมาแล้วก็นำหลักฐานต่างๆมาหักล้างความชอบธรรมของคนไทยซะด้วยซ้ำนั่นก็เป็นข้อสังเกตที่คุณประพันธ์ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนความ